เป็น บรรยากาศ บนที่ เขาคิชกูฏ ของพุทธเจ้า
อันนี้เยอะๆแล้ว
เจไดขึ้นยัง ขึ้นยัง
There's a bracelet around the neck.
เป็นมูลคันธกุฏิของพุทธเจ้า ก็อีแรง เดิน <laughs> อ้าวคุณหมอมา
จะไปแอบหาทำเลอยู่แถวนี้
นี่ตรงนี้ตรงนี้นี่ ตรงเนี้ย นี่ดีมาก นั่งสมาธิดีมากคุณหมอตรงนี้ เดิน นี่ตรงนี้ แม่ไปนั่งเลย เข้าไปเข้าไปโยงเข้าไปเข้าไปเลยแต่มาไม่ เอาเลย เราไปนั่งตรงนู้นนู่นตรงนั้นแหละนั่ง นั่นแหละตรงนั้นแหละมุมนี่ตรงมุมนี่คุณหมอเดี๋ยวเขาเดินออกเข้าออก ตรงมุมเนี่ย นั่นแหละ มันเป็น คันธกุฏิของพระพุทธเจ้า มัน คิชกูฏ ประชาชนมา บูชาสักการะ เป็น มูลคันธกุฏิของพระพุทธเจ้า บนเขาคิชกูฏ อ้าว ไปอธิษฐานก่อนแม่ไปอธิษฐานกราบไหว้ เป็นบริเวณ มูลคันธกุฏิของพระพุทธเจ้า
สวัสดีครับอาจารย์ อาจารย์สวัสดีครับ